จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินช่วยเหลือและสิ่งของพระราชทาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ 153 หมู่ที่ 1 ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ อันเป็นบ้านพักอาศัยของนายบรรจบ มั่นดี อายุ 66 ปี ข้าราชการบำนาญ ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งหลัง มูลค่าความเสียหายประมาณ 1.5 ล้านบาท โดยมีนายอัครพล มั่นดี ครูโรงเรียนบ้านตะเคียนราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 บุตรชายของนายบรรจบ พร้อมด้วยบุตรธิดา รวม 4 คน อาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว ปัจจุบันครอบครัวของนายบรรจบ มั่นดีได้อาศัยอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในสวนของครอบครัว เป็นการชั่วคราว ขณะที่บ้านหลังเดิมถูกเพลิงไหม้กำลังรอการสร้างขึ้นใหม่ วันนี้ 21 สิงหาคม 2568 นายอนุพงศ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้แทนพระองค์ เชิญเงินช่วยเหลือและถุงยังชีพพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ครอบครัวของนายบรรจบ มั่นดี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน โอกาสนี้เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพิ่มเติม เพื่อการยังชีพเบื้องต้น ขณะเดียวกันอำเภอภูสิงห์ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกตาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งหน่วยงานข้าราชการภาคเอกชน ในพื้นที่ต่างร่วมให้ความช่วยเหลือ พร้อมทั้งรอสนับสนุนด้านแรงงานเตรียมก่อสร้าง เพื่อให้ครอบครัวผู้ประสบภัยสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้นายบรรจบ มั่นดีผู้ประสบภัยได้กล่าวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่า ตนและครอบครัวรู้สึกปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวในยามทุกข์ยาก ประโยชน์อุดมเดชข่าวภาคจังหวัดศรีสะเกษ PP News Thailand รายงาน